โอเคครับสวัสดี อ๋อไม่เอาបងប្អូនគ្រប់គ្នាទៅបាទស្មាន ฮุนซุจ <laughs> ฮุนซุจแบบ วันนี้ก็ฮุนเซียนก็มาเยือนที่เอ้ยฮุนซุจมายืนมายืมเอ้ย ฮุนซุจมาเยือนที่ดรีมทาวน์นะครับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ มาเยือนเฉยๆมาพบปะพี่น้องประชาชน ครับผมเดี๋ยวขอ สุ่มกระชาก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดภาษาเขมรกับ ประชาชนในเมืองนะครับตอนนี้มีอยู่56คนนะครับผมเฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เอ้ยควง มีไข่ควงเหรอ อ๋อเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับกระชาผู้เล่นใหม่นี่คืออะไรเอ่ยอ๋อ แฟชั่น แค่แฟชั่นวิชา50จัดหมดเลยครับแม็ก ป่ะ <coughs> เกลือกินแกลบแกลบกินเกลือ เกลือจริงครับพี่น้องเอ๋ย มีอะไรให้สุ่มอีก อันนี้7วันอันนี้7วันเดี๋ยวเราจะยังไม่สุ่มนะครับผม15วัน โอเคไม่รู้ว่าจะสุ่มเลยหรือวะ โซมเรียม <laughs> มันต้องพูดยังไงวะ สวัสดีภาษาเขมรนะเดี๋ยว สวัสดีภาษาเขมร อ๋อจมเรียมซัวจมเรียมซัว จมเรียมซัว บองบอง ไม่กูได้เปิดด้วยนะเดี๋ยว โอ้ไม่เปิดไมค์ จมเรียมซัวบ้อง จมเรียมซัว บองกลอลือรวยอ่ะลืออดลืออด น่าจะไม่อยู่เฮ้ยนี่ จมเรียมซัว บองกลอบองกลอ บองกลอ บังกลอบังกลอบังกลอ บังกลอ จมเรียมซัว จมเรียมซัว
ว่าไง
บังกลอប្រទេសនេះកលី ងគ្នាចា
ว่าไง ว่าไง
ប្រទេសនេះកលីងเนี่ยยังจ้า
พัทยาพัทยากะลีพัทยา
នឹមខ្ញុំទៅផងនឹមខ្ញុំទៅផង ទៅផងបានអត់ នឹមខ្ញុំទៅ ផង
บาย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 พัทยาไปไหน
ទៅលើបង ទៅលើបងក្លោះ
ไปไหน ไป
ទៅរងបងនៅបងតណាក់ខ្ញុំទៅនោះ
ไปไหน
ទៅបងក្លោះទៅត្រាខ្ញុំទៅត្រោះលើយ
โจยนั่นเลย
ទៅ មានអុយផធ្វើខ្លះទីនេះ មានអុយផធ្វើខ្លះបងក្លោះ ไอ้ แม่งบิดคมคมแม่งบิดคมคมเลย เดี๋ยวเบิกรถกัน คุณพี่ดิโก้ คุณเซ็นเดี๋ยวพบปะประชาชน ไอ้อยู่ไหนกันวะ อยู่ทั่วเลย เรื่องแต่งตัวตั้งนาน เอ้ยบัง จุ่มเรียบซัว บังกลอ บังกลอบังกลอ เธอโอ้ยโน่นี่ อันยาพัง บังกลอกือเลย บังกลอกัดกือนี่ បងក្លោះបងក្លោះបងក្លោះគឺរយនេះញ៉ៃផងអត់ញ៉ៃផងខ្ញុំ
เอาไว้ครับ
ប្រទេសនេះគេតោយ៉ាងណាលីយ៉ាងណាបងក្លោះ
มาคาเมนซะงั้นว่าไงครับ
ប្រទេសនេះគេលីយ៉ាងចនាបងក្លោះតោខណាយ៉ាងណាមកខណៃ
ฮะ คุณเซนน่ะคุณเซนนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นไปคุยกับต้นไม้นะไป
បងក្លោះញ៉ៃអើយអត់ញ៉ៃ សៀមទេ
เมียงปราเมียงโปรยคำเบย คนเตอร์เดมาถอย
ខ្ញុំហើមកពីកម្ពុជាមកបងក្លោះអុយខ្ញុំអត់ញ៉ៃនងអុយញ៉ៃដើមឈើបងក្លោះខ្ញុំជីរត់លេងតែម៉ា
เนี่ยนะ คุยคุยคุยอะ
ហបងក្លោះគូឡោះ
อะไร
បងក្លោះ
ทำอะไร
បងក្លោះ
ทำอะไร
នឹមខ្ញុំទៅបរលេងតិចបងក្លោះ
ฮุนเซนไม่พยายามอ่ะฮุนเซนอ่ะ
បងក្លោះនឹមខ្ញុំទៅជីរលេងតិច
อะไรนะบ้องอยากกินบ้องข้าวหลามใส่ต้มหน่อไม้
បងក្លោះនឹមខ្ញុំទៅជីរលេងតិច
ไม่บ้องไม่บ้องไม่มีบ้องไม่มีบ้อง
អត់អាគ្រឿប
เกือบ เกือบเกือบเกือบที่แปลว่ารองเท้าใช่ไหม
អត់អត់
ออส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 ไม่อยู่ออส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 ยังไม่มา
អត់អត់ยังไม่มาអត់
ใช่ใช่ออสยังไม่มา
អត់ អត់តណាបាត់
อะ
អត់តណា
ออสตอหน้า
នោះអត់ អត់ត ណា
ไม่ไม่ใช่ออสอันนี้ไม่ใช่ออสต่อหน้า ออสไม่อยู่ต่อหน้ายังไม่มา
អត់ តែចាំឃើញគ្នាបងក្លោះតែត្រូវរោមនឹងផ្សេងសិនបងក្លោះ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 បងអាបងក្លោះជុលនំធ្វើឲ្យបងក្លោះបងក្លោះនឹងខ្ញុំតណានេះ บังกลอบังกลอ น้ำยมตนา ให้มันคุยกับกูอีก บรึนรุน บังกลอខ្ញុំហ៊ុនសេននេះ អត់ញ៉ៃនឹងខ្ញុំ ไม่คุยกับกูเลย ไอ้เปรี้ย บังกลอบังกลอกลอ บังกลอตัวหน้า ตัวหน้าตัวหน้า บังกลอตัวหน้า อ๋ออันนี้ติงบอ ติงย่อยติงย่อย ติงย่อย โล บังกลอติงย่อย บังกลอบังกลอ บังกลอ บังกลอ บังกลอบังกลอ ตัวหน้า บังกลอไม่เปิดโยมบังกลอ บังกลอไม่เปิดโยม บังกลอถึงยังไม่ บังกลอบังกลอ สเกิลหุ่นเซนนะสเกิลหุ่นเซนออด นี่นี่ นี่สเกิลหุ่นเซนออด สเกิลหุ่นเซนออด สเกิลหุ่นเซนออดบังกลอ บังกลอ นี่บังกลอสเกิลหุ่นเซนออด อุ้ย วิลีอันเฮยวิลีอันเฮย วิโยอันเฮยวิโยอันเฮย โน่บาจอลตบัดอะชม